คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับมาพบกันในช่วงเช้าวันที่ 25 พฤษภาคมครับเช้าวันจันทร์ วันแรกทำงานวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ คลิปนี้เอาสูตรใหม่มาฝากกันนะ เมื่อวานนี้เราก็ ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่หมดนะครับยกเว้นพวก 4D พิเศษแล้วก็ฮานอย VP นี่เข้ามาอยู่บ้างนะเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะ 4D เข้า3ตัวบน แต่ฮานอยธรรมดานี่เรามีแค่วิ่ง มีแค่บางสูตรที่เข้ามานะ แต่ก็คือเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยดีกว่านะโดยที่แนวเลขวิ่งบนมาเป็นสูตรใหม่ไปจับคู่กับวินร้อยสูตร ลองดูจะเป็นยังไงสำคัญมากสูตรนี้นะสูตรวิ่งบนนี่สำคัญวิ่งบนวิ่งล่างนี่สำคัญ นะ จะผลลัพธ์เป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับสูตรเลขวิ่งนี่แหละว่าจะแม่นแค่ไหนนะครับลองชมดู สถิติ7งวดครับเลขวิ่งบนนะครับฮานอยธรรมดาวันที่ 25 พฤษภาคมใช้หลัก 10 หลักหน่วย 2 หลัก ไปบวก 2 กับ 5 คงที่ 2 กับ 5 คงที่ 10 หลักหน่วย 2 กับ 5 คงที่นี่ครับถอยหลังไป 7 งวดเดี๋ยวผมใช้ลองชมดูแล้วค่อยมาคำนวณมือด้วยกันตรงนี้ ลองดูตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวจะขยายนิดนึงนะครับหน้าจอ หลัก 10 หลักหน่วยครับในงวดแรกเราไม่มีผลการออกย้อนหลัง แต่ผลลัพธ์จากการคำนวณนี่คือ2ตัวนะครับเลข2ตัวเลขวิ่งบนอันนี้คือผลการออกสลาก55463ทางซ้ายมือขวามือในผลคำนวณ05ออก554 5เข้าในตำแหน่ง10ร้อยบนในงวดแรก งวดต่อมาหลัก10หลักหน่วยเนี่ยที่นี่เราคำนวณได้ละไอ้นั้นผม คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้งวดก่อนหน้าเราไม่รู้ผลการออกเท่าไหร่เลยไม่ได้คำนวณ มันคำนวณให้ละ0กับ5ออก554เข้า10ร้อยบนทีนี้เรามาดูหลัก10หลักหน่วย คือเลข5กับเลข4นี่บวกกัน5กับ4บวกเป็น9เดินหน้า2เป็น11ใช้เลข1นี่เลข1 1เดินหน้า5ได้6 1กับ6ออก600 6เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมา10หน่วยก็คือ0บวก0เป็น0เดินหน้า2ได้2 2เดินหน้า5ได้7 2กับ7ออก2 6 5 2เข้าตำแหน่งร้อยบนนี่ครับสูตร ต่อไป6บวก5 11นะเดินหน้า2เป็น13ได้เลข3 3บวก5เป็น8 3กับ8บวก ออกอะไรครับ738นี่เข้า2ตัวบนนี่สวยจังเลย งวดที่4งวดที่5นี่3บวก8เป็น11เดินหน้า2เป็น13ได้เลข3บวก5เป็น8 3กับ8ออก298 8เข้าตำแหน่ง หน่วยบน นะ ก็ยังมี389อยู่จำได้ไหมครับ389ผมที่ผมเรียนให้ทราบ นี่38 38 98 389เนี่ยครบเลยงวดที่5เนี่ยครบเลย389งวดนี้ก็มี39งวดนี้ก็มี39 389เนี่ยสวยงามเลข2เริ่มมาปลาย ไม่รู้ว่าเลข2จะมาเริ่มมาแล้วมั้ง มาแล้วก็หายไปมา 2-3 งวดแล้วก็หายไปแต่389ยังคงยืนยันอยู่3897 37กับ89เนี่ยจริงๆเรียงตามนี้ยังไงก็ถูกเลขเด่นนะ38 37 89โอเคนี่เรียงปั๊บแน่นอนเลยเอาละครับมาดูงวดนี้ หลัก10หลักหน่วย9บวก8เป็น17เดินหน้าไป2เป็น19ได้เลข9 9บวก5เป็น14ได้เลข4 9กับ4ออก9 9 1 9เข้าตำแหน่ง110บน วันที่ผ่านมาล่าสุด9บวก1เป็น10เดินหน้า2เป็น12ได้เลข2 2บวก5เป็น7 2กับ7ออก7 7 9 7เข้าตำแหน่ง110บน เลขวิ่งนี่จะเสียเปรียบนิดนึงครับนะเสียเปรียบนิดนึง เพราะฉะนั้นเราเน้นต้องไม่เน้นจับคู่เป็นเน้นวิ่งเดี่ยวไม่ได้นะครับ ฮานอยยาเลยนะครับผมนะด้วยความ แนะนำอย่าง จริงๆเลยนะอย่างแข็งแรงเลยนะว่าอย่าไปวิ่งเดี่ยวนะฮานอยเนี่ย เพราะว่ามันออกเลขเบิ้ลเลขคู่เลขตองเลขหามบ่อย สังเกตเลยครับออกเลขตองเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามบ่อย นี่นั่นคือฮานอย นะ เลขเดิมๆเนี่ยออกแล้วก็มีคู่หน้าคู่หลังเลขหามเลขตองเลขเบิ้ลนี่บ่อยเพราะฉะนั้นถ้าไปวิ่งเดี่ยวนี่ยาก ถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์มันก็ลดน้อยลงแทนที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์กว้างขึ้นก็ลดน้อยลง ความน่าจะเป็นก็ลดน้อยลง นะ เราต้องเอาไปจับคู่ไปจับคู่แล้วก็กันเบิ้ลไว้นี่คือลักษณะการใช้ฮานอยอันนี้เรียนให้ทราบนะครับจากที่สังเกตมา เอาละครับหลัก10กับ10หลัก10กับหลักหน่วย10คือเลข7หน่วยคือเลข9 7กับ9บวกกันเป็น16ได้เลข6เดินหน้า2เป็น8ได้เลข8นี่6เนี่ยบวก2คงที่เป็น8 8ดึงลงมาบวก5คงที่เป็น13ได้เลข3 8กับ3เรียบร้อยครับวิ่งบน8 3 10หน่วยบวก2กับ5คงที่วันที่25เรียบร้อยครับ โอเคช่วงท้ายก็จะติ้งภาพนิ่งไว้นะครับไว้ให้จดสูตรแล้วก็จดรายละเอียดมีเวลานิดนึง กำลังใจซึ่งกันและกันครับกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ เป็นพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้โชคดีครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย